อืม ได้แล้วเหรอ
เนี่ย ตอน ก็นี่ ผักดอง
ดอกแคดอกแคเขาเรียกแคนา อืม อืม
ไม่ทันใจนะคะ เปิบดีกว่าป้าบอก
หายมาลบมือ
เปิบมือดีกว่า
เวลาตามันคือบ้านคือเมืองเขาเอามันมากำไว้มันเหยเกอยู่ขวา
กินข้าวเร็ว อร่อย
เอามันมากำไว้มันโตกันเนี่ยมันเหยเกเดี๋ยวมันดู โอ้เด็กพวก
เปิบมือถนัดกว่าเยอะป้าบอก
อืม
ไอ้หนุ่มตึงตึง
อืม
ของดี อย่างชอบเลยป้า แค่ป่า
ดอกแคนาขม แต่อร่อย อืม อืม
ใบมะม่วงใช่ไหม
อืม ลืม อืม เมื่อวานเนี่ยนึกอยากจะกินอยู่นะ เนี่ย อร่อยสิ
ไม่ได้มีมีแกงไตปลานะไปเอามาเม็ดไป
อืม
ใช่ มีแกงไตปลาแล้วก็มีแกงเผ็ดอยู่หน่อย
อืม
เธอใช่ไหมล่ะเธอรู้ใช่ไหม
พอแล้ว
นี่ไงฉันทำน้ำพริกกะปิให้เธอด้วย
ช่างแมรี่
นี่แหละนี่แหละ
แมรี่มันยังไงมันก็ต้องกิน
กินนี่
เมลี่เขาชอบกินน้ำพริกกะปิกับผักดอง
สู้ก็ไม่ทำกับข้าวให้กินก็ให้กินน้ำพริก
เมลี่เขาคนเก่งเมลี่อ่ะ
ผักดองกินได้แล้วเหรอซุปเปรี้ยวใช่ไหม
เฮ้ยยิ่งกว่าแล้ว
เปรี้ยวแล้ว
อืมเนี่ย
พอดีพอดีกำลังพอดีถ้าถ้าเย็นมาก็เปรี้ยว
ใช่
เดี๋ยววันหลัง
แล้วมันจะเหนียวเนาะถ้ามันมันดอง
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
กว่านี้
วันหลังนะจะทำเสร็จแล้วก็ให้กิน
เตี๋ยวร้านเหรอ
น้ำพริกใช่ที่ไม่ใส่ปลาแต่ว่าใส่มะเขือพวง
อืม
มะเขือพวงแล้วไม่ใช่พริกนะ
อืม
อืม ใส่พริกสี่ห้าเม็ด
อืมของอร่อยน่าดูเลยนะผักเสี้ยนก็มี
มะเขือพวน
เดี๋ยวมาสิ
มะเขือพวน
ผักต้มก็มีนะคะเนี่ย
โอ้ย
ผักต้ม
ผักอันนั้นอ่ะ อืมใบมะม่วงอ่ะ มันอยู่ไหว
ใบมะม่วงมันแซ่บนะ
เฮ้ย
ฝนตกแล้วพี่น้อง เสียงฟ้าลืมล่ำลืมล่ำนะคะ ตาย่าน ตกลงมาเฉยๆเถอะไม่ต้องร้องมาก มันน่ากลัว เสียงนกร้องนะคะ ลมแรง สงสารต้นมะละกอกลัวมันจะหัก นะคะ เสียงฟ้าร้องไหม เสียงดังยังกับเครื่องบินขับไล่
ตักข้าวมายังไงไม่พอกินอยู่นะ
เอาสักทีเดียวเอาหน่อยเดียวเนาะไม่หรอก
ใบมะม่วงมันแซ่บนะ
อืม
ถ้าลวกยิ่งอร่อย
อืม
ลืมเก็บมาลวก
อืม อืม
อืมถ้าลวกมันอร่อยมากนะจะติดใจ
กินแล้วเคยกินแล้ว
ใช่
ไม่ชอบ
อ้าว อย่าลืมกินผัก
ไม่ชอบ มันไม่โบราณ
ลวกนะผักลวกอยู่ล่างข้างล่าง
อืม
น้อยไปไหม
แล้วจะมาเยอะแล้ว
น้ำพริกปลาทูค่ะปลาร้าปลาทูข้นๆ
อืม อืม
น้ำพริกกะปิ
อร่อยเลยจะปาน
นี่คือ เจียวอัดล้านอืม
อืมมันกินให้ได้นะอร่อยนะ
มะม่วงใช่ไหม
อืม มัน
มันบางผัดผักต้มซะละ
คึกมาอีกแล้ว
ก็มัน กินซะให้ได้จ้ะ อย่าไปเด็ดทิ้ง
ยอดมะม่วงอ่อนนะคะ
อืม
ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยกินสดๆก็อร่อย มันจะ
ออกเปรี้ยวๆด้วยนะ
ฝาดนิดนึงแล้วก็เปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง อร่อยค่ะ ต้มมีดอกแคด้วยนะคะ ดอกแคมีอยู่นิดนึง
ดอกแคบ้านได้ดอกแคนา
ดอกแคป่าแคนา
เก็บมาสวยสวยไม่ช้ำเลยนะ
ป้าเขาไปเก็บมา อืม
ไม่เอา
น่าจะกินสดเนาะ
เก็บแบบว่าอาทิตย์มันร่วงไปถึงพื้น
มันอยู่ต้นดอกไม้
เดี๋ยวว่ามันไม่อร่อยแล้วมันขมเปรี้ยวๆมัน
อร่อย
อืมฉันชอบนะ
ไม่ได้กินมาสองปีแล้วมั้งเนี่ย
รสชาติมันเหมือนผัก ผักขี้กา
ดอกแคเนี่ยเนาะไม่
อร่อยอร่อย
ผักเพกา
ได้กินมา ไม่ได้กินดอกแคนี่มาสองปีแล้วเนี่ย
นั่นแหละมันมันขมเปรี้ยวๆ
ตั้งแต่โควิดด้วยซ้ำ
แกงส้มใส่ซี่โครงหมูเนาะตอนปีนั้นน่ะเรากินกันน่ะ
ตั้งแต่โควิดด้วยซ้ำแหละไม่ได้กินมาเนี่ย
พี่น้อง
โอ้หลายปีละ
มาเลยแซ่บ
แซ่บอีหลีบอ
ๆอืม
แซ่บอีหลีแท้ๆตัว
อ่อนเคี้ยวกินได้ง่าย
เอ็มปะ
ใบมะม่วง
เราตัวลิงสีตัวแท้
ไม่รู้จะทำให้ท้องผูกหรือเปล่านะ
ๆฮ่า อีหลีแท้ๆ
ทำไมไม่กินแบบสดๆ อ่อนหรือแก่
อ่อน
น้ำพริกกะปินะคะ
อืม บอกแล้วกับข้าว กับข้าวแบบนี้อย่าทำอย่าทำบ่อย ทำบ่อยแล้วเดินไม่ได้นะ
มันแซ่บพี่น้อง
น้ำหนักขึ้น
กินหลายตัว <laughs>
เพื่อนรุ่นน้อง
อืม
เพื่อนรุ่นน้องมาคนหนึ่ง เอาข้าวไหม
เติมไปแล้วทีหนึ่งอ่ะ
บอกว่าห้าคำก็
ตอนป้าสมัยสาวๆกินข้าวนิดเดียว
อืม
กินข้าวนิดเดียวเขาบอกว่ากินข้าวเท่าแมวดม แต่ตอนนี้นี่ขนาดกินเยอะแล้วนะคะ
ไม่ติดพวกเธอนี่แหละ
แต่ว่าหังข่อยหังกินหลาย
บังคับให้กินอ่ะ อืม
ข่อยละกินข้าวหลายหลาย
อืม
ไข่เหรอ
อืม
ไอ้ยะ
โอ้มี
มาสั่งว่าแท้ แมนบ่บุ
โอ้ กันเลย
โห
อืม
ทำแกงเนาะ
อืม
มันเป็นไข่ลายๆ
ไข่หน้านี้แหละไข่ไข่ยังไม่แก่นะ
ปลาดุกตัวนี้ยังอีกหลายวันนะคะเหลือแค่นั้นน่ะ ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ
อืม อืมข้าวเยอะ
เวลาจะกินก็เอามาเวฟ
อืม
เอาละค่ะ
อืม
ป้าอิ่มแล้วแล้วคราวนี้มะเขือต้มใครจะกิน
ไปพวกเธอกินมั่งสิ อืม
บ่แม่นผู้เฒ่าไหม
อืม
มะเขือต้มมันให้ผู้เฒ่าเด่นกินน่ะ
ไม่เข้าก็กินได้อร่อย
เอาละค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ